บาดอยู่กับแม่ป่ะ
ทำไมแกะน้ำมันออกมาล่ะ
ออกมาได้ไงอ่ะ
เบลเห็นกวางไหม
เฮ้ยอันนี้ทุกกวางอันนี้แม่กวางนี้พ่อกวาง
จับหัวมันดิ
พ่อแม่ลูกเลย
ใช่
จับหัวมันดิ
แม่ อีกหนึ่งมีพี่เยอะมาก
แล้วไปจับหัวมันดิ
ตัวน้อยๆนี่ เบลเลย
เป็นไม่ทำเป็นเด็ก
เหมือนเบลเลย
ไม่ทำเป็นเด็ก ไม่ทำอะไรกัน
ไม่ได้ซื้อผักเลยไม่กินหรอก
ก็ไปซื้อผักดิ
เดี๋ยวเดินไปนี่ก็ได้
กระต่ายอยากไปดูกระต่าย
เดินไปดิ ใช่หมดแล้ว
แครอทกระต่ายชอบกินแครอทเหรอ
เอาของเล่นไหมพ่อของเล่น
นกแก้วหนู
ไป
เฮ้ยมาดูดิมาดูตอนนั้นน่ะหนูเอื้อมให้มันอยู่อ่ะ มันกลับไปเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่
บอลมาข้างหลังแล้ว
อยู่แล้ว
เดี๋ยวให้มันนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตัวนี้เหรอ
สวัสดีค่ะ
มันหยอกกัน ต้องกลัวเดี๋ยวก็ลง แต่ถอยมาดิเอาให้มัน
เอา
ยื่นมือออกมันก็ไม่เอา
พ่อถ่ายได้ด้วยเหรอ
นี่ทุกคนเหรอ โอ้เดี๋ยวมันกับของเล่นเบล ตัวไหนอ่ะ
เดี๋ยวให้
ตัวไหนอ่ะ
นี่ตัวที่มันนอนอยู่นะ กินไหม ไม่กินเหรอ
กินอ่ะมันนอนอยู่
นี่ตัวนี้เหรอลูก มีอยู่ไงมันเลยไม่เอา ไอ้ตัวที่ยังไม่มีเลยนะหนูเดินเข้าไปหน่อย เดินไปโน้นหน่อย ย้อน
อัมเบลอ่ะ
มันอิ่มแล้วมั้ง ไม่มันเลย
อิ่มเราก็ถึงเนี่ยเราก็เดิน
เอาแล้วหนูอยู่นิ่งๆอ่ะไม่กลัวอะไรเลย
อ่ะ จับมันไหม จับมันที
เฮ้ยมันเอาของหนูไปเลย
บอลบอล บอลนี่มันลูกหัวมันนี่แล้วเด้อ
เบลไปกิน ไม่ใช่ของหนูนะของกระต่ายนะ
โอ้ยแย่งกันกินเลยว่าลูก
ไหนมันนี่ตัวนี้ยังไม่มีเลย
บอล บอล นี่จับมันอย่างนี้ จับตัวนั้นในรูปนะแม่
เจ็ด
มันวิ่งมาขอแล้วนะเบลน่ะ
อันนี้มีอันนี้มี แย่งกันแย่งกันนี่ กินไหมกินไหมก็ได้ก็ได้ เจ๊
ให้มันเลย
นั่นไหนไงเรียกมัน
นี่ข้างบนเนี่ยก็ยังไม่มีเลย
เบลเอาให้สิให้ตัวไหนลูก
ดูดิ ไม่เอาเลย
อิ่มแล้วเหรอ
นั่งมันอิ่มแล้วมันจะกินอีก เอาสามอันเลย เขาอยากกินดิแล้วไปกินนะ จะไหนอ่ะ ตัวนั้นมันอิ่มแล้วว่า
มากินไหมพี่บอล
มันอิ่มแล้วลูกนอนแล้ว นี่มาทางนี้ไหมนี่บ้านไปดูบ้านมันไหม
ว่ามันป้อนได้เพียงเดียวเอง
เห็นไหมน่ะเข้าไปอยู่ในบ้านเห็นไหม ตัวนั้นเข้าไปอยู่ในบ้าน
ไม่ ยังไม่ได้กินเลย
ให้มันดิ อิ่มแล้วมั้ง อิ่มแล้ว
ไหนอ่ะ
ในบ้านมันเข้าไปอยู่ในบ้าน
ตัวไหนที่ยังไม่อิ่มอ่ะ
อิ่มหมดแล้วมันนอนหมดแล้ว
แล้วใครป้อนมัน
ไปให้วัวดีกว่า
บัวมันไปกินหรือเปล่าอ่ะ
ลองเอาไปให้มันดิ อิ่มหมดแล้วแม่
ตายก็ได้
ไปลองเอาไปให้วัวหนึ่งไป เอาให้หนูนะ เฮ้ยโยนทำไมล่ะเตะปากเลย
เหมือนกระต่ายนั่นแหละไม่ต้องโยน
นั่งลงอ่ะ
<laughs> แม่
ก็ได้
หนูไปให้กระต่าย
ดูสิว่าก็ได้อ่ะ ได้ก็ได้
ข้างหลังก็มีบอลข้างหลังนี่มันมาขอแล้วนะ
ข้างหลังอ่ะเรายื่นไปข้างหลังเร็ว
เดี๋ยวก็หงายหลังหรอกบอลนะ เดี๋ยวก็ตกใจหงายหลังเอาให้มันดีๆ
พ่อให้หน่อย
ไม่เอาอ่ะ กลัว
กลัวก็นั่งลงหันหน้ากลับมา หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามันมาทางนี้ไม่ต้องหันหน้าไปหามันหันหน้ามาทางนี้
ดูแย่งกันกับแม่แล้ว
แม่ อันนั้นมันเป็นติ๋ง อ่ะแม่ แม่ เปิด พ่อดีล่ะเปิด ก็ไปทางไหนก็ได้ โอ้ยยายขอกิน หนู หนู ไอ้หนู กินไหม กินไหม แม่เอา เฮ้ย เออรอหินมานะ
อยากกินนะ หนูไม่เอาให้มันกิน
กลัว มีกระดับอยู่ห้องมันด้วยอ่ะตัวนั้นน่ะ
เอาให้สิลูกเอาให้สิ ให้ตัวนี้แล้วล่ะ
แล้วเมื่อกี้ของหนูหรือเปล่าเมื่อกี้มันกินแล้ว
มันก็จะกินสิ
เมื่อกี้หนูเรียนหนูเดินมาพ่อแม่คะเมื่อกี้หนูเดินมาข้างล่างแล้วว่ามากินเลยแม่เดินมากิน
เอาไว้งั้นนะลูก ไม่ทำอะไรหรอก
แล้วเรียกกันกินนะ ไอ้หนู
มันเยอะไปหมดเลยใช่ไหม มันเยอะไปหมดเลยใช่ไหมลูก
เอาให้หมดเลยจะได้ไปดูนู่นนิทาน
ยังไม่เจออาบาก้าใช่ไหมเนี่ย
โซนนิทานตะกร้าไม่มีไม่เห็น
มันขี้แล้วมันก็ไปเช็ดตูด
กินไหมกินไหม กินด้วยอ่ะ
ฮะ หมดเลยทีนี้
ทีนี้ เรื่องของแกะ
หกหมดเลย
ให้อุ้มหนูหน่อยกระดาษมันกัดหนู ขออุ้มหนูหน่อยเนาะ
หมดแล้วค่ะไป
เออ
มันดูอะไรลูก
นั่นน่ะพี่บอลเข้าไปแล้วแป๊บ อันนี้บ้านใครอันนี้บ้านใคร
นี่เรื่องอะไร
หมาป่าอยู่
นี่เรื่องหนูน้อยหมวกแดงมีหมาป่านอนอยู่ใช่
น้อยหมวกแดงเหรอ
หมาป่าคุณยาย
แล้วป่าปลอมตัวเป็นคุณยายเหรอ
เอาไปปลุกสิ ไปถามดิคุณยายทำไมจมูกยาวจังเลย ไหนดูดิ
เข้าไปดิเข้าไปรักษาคุณยายดิ
ไหนดู
คุณยายไม่สบาย
ไปนั่ง
ถามที่คุณยายเป็นอะไร
คุณยายกระโดดกัดคอเลยนะ
เฮ้ยนี่อะไรกันเนี่ย
บังไฟ
เตาผิง
เตา
เตาไฟ
อันนี้เจ้าอันนี้หนูน้อยหมวกแดง
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้เรื่องอะไร
ลูกมือ ก็โดนไปก่อนดิ
ไปดูดิ
เดี๋ยวนะ งงนายบอกคือซีฟู้ดไม่ใช่หรอ
ทำไมว่าคุณแคะ ป้าคุณแคะคนเนี้ย ป้าคุณแคะ
สโนไวท์เหรอ
ใช่
บ้านคนแค่เหรอ
ใช่ป้าคุณแคะ
ต่อไปเรื่องอะไร
สโนไวท์
สโนไวท์กับแกะทั้งเจ็ด
คนแคะสิ
แคะแกะอะไร
อ้าวก็นี่ไงกับแกะทั้งเจ็ด
ทำไมกันมันหน้าแกะล่ะ
ดูซิบ้านสโนไวท์
คนแคะ
นี่ อันนี้อะไรเนี่ย หนังคนหนังก็
นี่สโนไวท์ออกมาแล้ว
ได้ไง
มังกรด้วยเหรอบอล ไปถ่ายรูปกับมังกรไหม ถ่ายรูปกับมังกรไหม
นี่ไงบันไดอยู่ทางนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
พ่อบันไดอยู่ทางนี้
ขึ้นได้เหรอ
ได้ขึ้นได้
บอลรอแม่ก่อนลูกรอแม่ก่อน
ไปเลยไปเลย
ไปขึ้นไป
หาพี่ก้าวไปเสา
มันระวังตกนะลูก
หาก็ไม่เจอ
ร้อน
ทำไมไม่ช่วยอ่ะ
จังเลย
มันก็นั่นดี เฮ้ยมองเห็น
อัศวินเหรอ นี่เป็นอัศวินสู้กับมังกรเหรอ
ใช่
เป็นเรื่องอะไร
ช่วยเจ้าหญิง
ดราก้อนเอจ
โอ้ มองเห็นชัดเลยอ่ะ ไม่มองเห็นชัดเลย
สู้กับมังกร
นี่มันยืนทางร่มๆหน่อยไหม
เจ้าหญิงผมยาวไปทางนู้นนะเจ้าหญิงผมยาว
หญิงผมยาวชื่ออะไร
ไม่รู้
ลงไม่ได้
นี่ไปทางนี้ไปทางนี้
ไงจะแล้ว ใจ เนี่ยเรา
มาทางนี้มาทางนี้ไปกระตามพ่อไป
อันนี้อะไรเนี่ยแม่ เรื่องอะไรนะที่ปลูกถั่วนะ
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
ดูดิจากการมันเดินลงมา
ยักษ์มันตกลงมา
ใช่
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ตกลงมาเพราะว่าแจ็คตัดต้นถั่ว
เนี่ย วัน หมี teddy bear เรื่องอะไรนะ ที่บอลชอบดูอ่ะ
นี่ไง น้องพี่ดูเนี่ย ดูดีกว่า ข้าไปเรียนก่อน เนี่ย
อ่านดิ
ตรงนี้นี่เนี่ย
มันจางหมดแล้วอ่านไม่ออก
พ่อ พ่อ พ่อ
ตัวหญิงนอนสลบอยู่เหรอ
ใช่ ดาวดาว
ปะลง
พ่อไปดูนี่
ระวังตกนะ
เดี๋ยวลงละพ่อ
หมูสามตัวนะ เอาบ้านขนมหวาน
นี่ขนมหวานของใคร ทำไมพ่อไม่เคยได้ดู
แจ็คแอนจิล
มีอะไรอีกนี่รถอะไรเนี่ยรถฟักทอง ซินเดอเรลล่าใช่ไหม มีเจ้าชายกบด้วยนะบอล
ใช่
ทำไม
มีเจ้าชายกบ
มีผู้ชายกบ
นี่ลูกหมูสามตัว บ้านใครแข็งแกร่งกว่ากันไปดูดิ
อันนั้นแก่ง อันนั้นนะอันนี้ฮาลมอันนี้ก็ทาลมอันนี้ไม่ทาลม
อ๋อเหรอใช่ไหม
ใช่ ต้องเข้าไปก่อนดู
ไอ้นี่พินอคคิโอ
ฮะ
นี่พินอคคิโอ พินอคคิโอถ้าพูดโกหกแล้วจมูกจะยาว เนี่ย
โอ้หนูเคยดู
ไปดูไหม
นี่ไปเล่นนาดาก่อนดิ
เอาไปสิ
ไปดูดิไป
นี่เนี่ยมันเอาไปใส่เล่นด้วยไปทะเลเลยอ่ะชอบเลย แล้วดู
มีบ้านเนี่ยลูกหมูตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม
ตัวที่สามแข็งแรงใช่ไหม
ตัวที่สามแล้ว
บ้านลูกหมูตัว
แล้ว